ใครที่เจออาการนะครับ เกียร์ค้างนะครับ เปลี่ยนเกียร์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดจากอะไรนะครับ แล้วมันจะเบามากเลยนะครับ ถ้าคนขับทุกวันจะรู้ว่ามันจะหนักอันนี้มันเบานะครับ อันนี้เกียร์ D นะครับ มาเข้าเกียร์ P แต่หน้าจอยังเป็นเกียร์ D อยู่นะครับอันนี้แล้วก็รื้อคอนโซลกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการรื้อนะครับ ว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผม ไอ้แงะขอบตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปใช้อุปกรณ์อะไรมากเนี่ยครับ บัตรเครดิตบัตรประชาชนเก่าๆอะไรก็ได้ครับ สัก2ใบนะครับ เสมอแล้วแทงเข้าไปในนี้ครับ แทงแทงแทงแล้วมันจะอ้าแล้วก็งัดขึ้นมานะครับไม่ต้องมาซื้ออุปกรณ์อะไรเยอะมากนะครับ แล้วก็มีไขควงตัวหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นยารีสมันต้องไขไอ้แผงตัวนี้ออก นะครับ แผงดำมันถึงจะเอามือสอดไปได้นะครับ เราต้องรื้อฝาข้างตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเราจะเอามือล้วงไปใส่บูทตรงนี้มันจะใส่ยากนะครับ ก็มีน็อตทั้งหมด1 2 3 4 ตัวนะครับรื้อแล้วก็แกะออกมาแบบนี้นะครับ ตอนยกฝาครอบเกียร์นะครับ ค่อยๆดึงมานะครับ มันจะมี สายไฟตรงนี้เส้นหนึ่งนะครับ ระวังขาดนะครับ ปลดสายไฟด้วยครับ ดึงช้าๆนะครับ ตอนนี้นะครับ เราใส่บูทเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับ เอาด้านมันจะมีด้านบานเนี่ยนะครับ ไว้ข้างนอกนะครับ ไว้ทางด้านคนขับนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ มันจะมี ด้านเล็กกับด้านใหญ่ครับ แล้วก็ดันเข้าไป เดี๋ยวมันมือเดียวไม่ถนัดเดี๋ยวผมขอลงไปดันก่อนนะครับ เนี่ยตอนนี้ ควงนี่ อันนี้มันเข้าแล้วนะครับ มันเข้าล็อกแล้วนะครับ มันจะ สนิทอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะไม่หลุดนะครับ เอาบูทตัวหนาออกข้างนอกมาหาคนขับนะแล้วก็ดันเข้ามานะครับ แล้วมันจะฝืดจะไม่เด้งหลุดนะ ถ้าใส่กลับด้านจะเด้งหลุดเหมือนเดิมเลยนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ครับ D N R P นะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครประกอบไม่ได้หรือไม่มีเวลาทำมาจ้างผมทำก็ได้นะครับ ผมอยู่อ่างทองนะครับใกล้ๆแวะมาได้นะครับ คิดค่าแรงค่าอะไร350 บาทพอครับ